นโยบายที่เขาแถลงออกมาหลังจากที่ทักษิณชินวัตรได้ไปออกการแสดงวิสัยทัศน์นะที่เนชั่นจัดขึ้นมานั้นคงเป็นคำตอบชัดเจน นะจากนั้นรัฐบาลก็เอามาแถลงเป็นนโยบาย ชัดเจนฮะว่าเขามีนโยบายอย่างไร ในการจะดำเนินเดินไป ในหลักที่เรียกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของเกาะกูดนะครับประเด็นเรื่องของเกาะกูดกำลังเป็นประเด็นสำคัญฮะแล้วก็ได้รับความสนใจจากประชาชนรัฐบาลก็กล่าวหา นะครับประชาชนที่พูดเรื่องเกาะกูดว่าเป็นพวกคลั่งชาติ
ให้ ลดอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับความ คลั่งชาติลง นะครับแล้วก็ต้องความเข้าใจว่าประเด็นเรื่องการ ขายชาติขายดินแดนไม่มีนะครับ สิ่งที่ยืนยันยังก็ยืนยันอยู่ยืนยันแตกต่างกันในโลกนี้ก็ยังยืนยันแตกต่างกันอยู่แต่ก็ยังไม่มีการล่วงล้ำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็ดูเพียงว่าจะแบ่งปันผลประโยชน์อย่างเป็นธรรมหรือไม่อย่างไรกับผลประโยชน์ทางธรรมชาติที่ทั้งสองฝ่ายต่างสามารถที่จะอ้างอิงได้เขาใช้วิธีการคุยกันก็คือมาตกลงผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกันไม่ได้หมายถึงเรื่องดินแดน เรื่องดินแดนของเราเกาะกูดก็ชัดเจนตั้งแต่สมัย ฝรั่งเศสนะครับแล้วว่า เกาะกูดเป็นของไทยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องว่าเกาะกูดจะเสียไม่เสียเพราะมันจะหลงประเด็นประเด็นสำคัญคือข้างล่างเนี่ยถ้ามันมีประโยชน์เนี่ยน้ำมันเนี่ยมันใช้ได้อีกผมคิดว่า10 ปีมันก็จะลดความสำคัญลงแล้วตรงนี้เนี่ยกว่าจะตกลงกันได้สมมติถ้าจะเอาผลประโยชน์ตรงนี้ขึ้นมาก็ไป5 ปีเวลาที่เหลือ5 ปีถ้าไม่ทำอะไรใน10 ปีนี้ น้ำมันจะไม่มีความหมายถ้ารถไฟฟ้ามันเกิดขึ้นไอ้ตรงนี้คือสิ่งเสียดายที่ประเทศชาติจะสูญเสียไป
ใช่ไหมไม่ได้ ให้สัตยาบันอนุสัญญา สหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลไม่ได้มีผลใดๆครับเพราะว่าหลายหลักการในกฎหมายทะเลมันยกระดับจากการเป็นอนุสัญญากลายเป็น กฎหมายระหว่างประเทศไปแล้ว เขาเรียกว่า ภาษาฝรั่งนิดหนึ่งก็คือ customary international law คือกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ เช่นเรื่องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เช่นการ war crime อะไรพวกนี้มันเป็นกฎหมายคุณเป็นภาคีไม่เป็นภาคีคุณไม่มีสิทธิ์ทำอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับก็สามารถที่จะใช้หลักเกณฑ์ ที่ประเทศ civilized ก็คือหลักเกณฑ์กฎหมายระหว่างประเทศเจรจาได้ แต่ทีนี้ท้ายที่สุดสมมติเจรจาไม่สำเร็จนะเพราะ23 ปีมาเจรจาไม่สำเร็จถูกต้องไหม ก็ไม่ได้กระทบกระเทือนสิทธิของไทย แล้วถามว่าเราจะทำไงต่อไปล่ะ ไปดำเนินการในทะเลก็ไม่ได้เจาะน้ำมันก็ไม่ได้สำรวจก็ไม่ได้ตอนนี้ก็ห้ามเข้าถูกต้องไหม เราอยากจะอยู่ในสภาพนี้หรือควรจะมี ข้อยุติทางการทูตที่ดี นั่นแหละฮะคือที่มาของมันเป็นแค่กรอบในการเจรจาครับ
แต่มันก็มีไอเดียที่บอกว่าอยากจะเจรจาเพื่อเอาแหล่งพลังงานขึ้นมา
มาก่อนใช่ไหม นี่เป็นคำถามที่ดีมากนะมันก็มีความคิดว่า 1เป็นไปตาม MOU 44 2เอาแหล่งพลังงานมาก่อน ซึ่ง MOU 44ผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะเพราะว่ามันไม่มีเวลา MOU 44เนี่ยเขาบอกว่าเหนือเส้นอง11 องศาเหนือขึ้นไปเนี่ย ให้เป็นการแบ่งพื้นที่ทางทะเลภาษาฝรั่งใช้ delimitation ใต้ 11 องศาเหนือลงมาให้พัฒนาร่วมก็คือ Joint Development Area JDA พัฒนาร่วม เขาบอกว่าทั้งกและขอแล้วกันนะเหนือกับใต้กและขอเนี่ย ต้องเจรจาอย่างแยกจากกันไม่ได้ ใช้คำว่า indivisible package บางเอิญ MOU มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับอาจจะมีคำแปล ต้องเจรจาคู่กันเลือกเจรจาอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้จะต้องตกลงพร้อมกัน ส่วนแนวทางที่บอกว่าเอามาใช้ก่อน ก็คือจะไม่ให้ผูกกัน ซึ่งโดยความเห็นส่วนตัวผมและก็ถามกับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย MOU 44 เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทย ซึ่งเราเปิดเผยพูดกว้างๆไปเลยก็คือว่า ไม่มันทำให้เราสามารถที่จะเจรจาเรื่องพื้นที่ทางทะเลคู่กันไปด้วยไม่งั้นเนี่ย แล้วถ้าเกิดไปพัฒนาร่วมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพื้นที่พัฒนาร่วมข้างล่างมันต้องลากเส้นต่อเนื่องมากว้างแค่ไหน เด็กก็จะถูกด่าว่า ทำให้ประเทศชาติเสียประโยชน์อีกเฮ้ยคุณต้องการเอื้อต้องการประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยไม่คำนึงถึงเขตแดนของประเทศก็มีปัญหาต่ออีก ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไปซ้ายไปขวาถูกโจมตีทั้งนั้น สิ่งที่ดีที่สุดคือเดินตรงแล้วยึดความถูกต้อง แล้วก็อาศัยความเชี่ยวชาญจากกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย มาเป็นหลัก
แสดงว่าเราจะไม่สามารถเอาพลังงานขึ้นมาใช้ได้ก่อนถ้าเกิดการเจรจาพื้นที่ทับซ้อน
เรื่องพื้นที่ทางพื้นที่ทางทะเลใช้ว่าพื้นที่ทางทะเลแล้วกันนะไม่เสร็จใช่มันต้องคู่กันเพราะว่าบังเอิญเราไปผูกติดกัน
ทะเล ค่ะ
เป็นปาท่องโก๋เลย ครับแล้ว
วันนี้มาตรวจเยี่ยมที่หน่วยเกาะกูดตรงนี้ได้ให้นโยบายอะไรไว้บ้าง
อย่างแรกคือมาดูความพร้อมนะครับ ทั้งของคนเองบุคคลที่อยู่กำลังพลที่อยู่ที่นี่ว่าเขามีทุกข์สุขอย่างไรนะครับ มี เรื่องเดือดร้อนอะไรหรือไม่ ในส่วนที่สองก็มาดูความพร้อมของอุปกรณ์เฝ้าตรวจ ที่อยู่ที่นี่นะครับ รวมทั้งการเชื่อมต่อระบบ เข้าไปสู่ส่วนกลาง หรือหน่วยที่อยู่ควบคุม ที่กรมสจตนะครับ แล้วก็การเชื่อมโยงข้อมูลเข้าไปถึงจุดศูนย์กลางที่กรุงเทพด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อให้เราเห็นภาพ พื้นที่ปฏิบัติการตรงนี้ว่า มีใครเข้ามาในพื้นที่ที่เราดูแลหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็เป็นเครื่องมือที่ ผมให้นโยบายไปว่าทำยังไงก็ได้ ให้พร้อมปัจจุบันก็ความพร้อมก็ถูกยกระดับขึ้นมาจากเดิมนะครับ ก็ต้องขอบอกว่า เราพร้อมที่จะดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือจะอัพขึ้นมาให้พร้อมที่สุดนะครับคนพร้อมแล้วเครื่องไม้เครื่องมือจะอัพขึ้นมาเรื่อยๆสิ่งที่ ยังติดขัดอยู่ที่เรื่องของพอมีเครื่องมือเยอะๆเนี่ย ระบบสนับสนุนนะครับเช่น ระบบไฟหรือว่าน้ำซึ่งคนต้องใช้เนี่ย จำเป็นจะต้อง ทำให้เพียงพอกับความต้องการนะครับอันนี้ก็จะใช้เวลานิดนึงแต่ก็จะ บอกหน่วยที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาดูแลให้นะครับ
สถานการณ์ด้านความมั่นคงวางกำลังด้านนี้ยังไงบ้าง
เรามีหน่วยที่อยู่บนเกาะนะครับรปก.เกาะกูดแล้วก็อีกหน่วยหนึ่งเป็นของ นาวิกโยธินนะครับเรียกว่าสกนย182นะครับทั้งสองหน่วยเนี่ยจะต้องทำงานร่วมกันนะครับ ดูแลพื้นที่ที่ เป็นรอยต่อนยจะดูทางบกแต่ก็มีเรดาร์ที่ดูพื้นที่ในทะเลด้วยก็จะแบ่ง หน้าที่กันผลัดกันดูนะครับเรดาร์วันนี้ดูสัก ครึ่งวันทางโน้นอีกครึ่งวันสลับกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกันข้อมูลต่างๆก็อย่างที่บอกนะครับว่าส่วนกลางหรือทัพเรือภาคหนึ่งก็จะเห็นภาพได้เช่นเดียวกันดังนั้นเราต้องยืนยันว่ามีความพร้อมที่จะดูแล ความปลอดภัยและก็ผลประโยชน์ของชาติที่อยู่ตรงนี้ และมั่นใจได้ว่าประชาชนจะทำมาหากินที่นี่ได้อย่าง สงบสุขใช้คำนี้แล้วกัน
ในส่วน
คุณอภิสิทธิ์เข้ามาถึงก็ประกาศยกเลิก MOU 2544 พอตอนนั้นความสัมพันธ์เรากับเขมรก็เริ่มมีปัญหา ฮุนเซนก็ตอบโต้ด้วยการแต่งตั้งคุณทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ครับ
ฝ่ายเศรษฐกิจ
ซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องประท้วง
ใช่เพราะว่าเขาเป็นนักโทษแล้ว เขมรเนี่ยไม่ยอมทำตามสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนมิหนำซ้ำเนี่ยยังไปตั้งนักโทษเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
เขาหนีคุกอยู่นะ
จำได้ตอนนั้นนะฮะ
ครับ ไทยประท้วงท่านทูตเกษตรท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงต่างประเทศในขณะนั้นเนี่ยประท้วงพอประท้วงปุ๊บเขมรมีปฏิกิริยาทันทีด้วยการขับเลขานุการทูตของไทย
อ๋ออ่า
ให้กลับประเทศภายใน 48 ชั่วโมง
แล้วเราก็
เราก็มีปฏิกิริยาโต้ตอบด้วยการเรียกเอกอัครราชทูตของไทยในกัมพูชากลับเมืองไทยทันที
กลับมาบ้าง
ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองประเทศลดลง
ระหองระแหงกันเลยแหละตอนนั้น
มันลดลงเลยครับใน
ลดลงเลย
เมื่อทั้งสองฝ่ายเรียกเอกอัครราชทูตกลับเนี่ยเท่ากับความสัมพันธ์ระดับเอกอัครราชทูตเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ความสัมพันธ์ระดับอัครราชทูตเท่านั้น
ไม่มีเอกอัครราชทูต
นะครับ
โอ้โห
เพราะว่าตอนนั้นเกิดความขัดแย้งกันปุ๊บจนกระทั่ง คือถ้าเราต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเราเนี่ยเหนือกว่ากัมพูชาทั้งเรื่องทหารทั้งเรื่องเศรษฐกิจแค่เราปิดพื้นที่ชายแดนเขาเนี่ยเขาก็เดือดร้อนทางเศรษฐกิจแล้วถ้าเราเคลื่อนกำลังของเราไปที่เขตตรงนั้นเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้
เขาก็แพ้
สุดท้ายตอนนั้นเนี่ยฮุนเซนก็เลยต้องยอมถอดทักษิณออกจากที่
อ๋อเป็นอย่างนี้
ปรึกษานายก
ตอนนี้ใน MOU 44 เนี่ยอาจารย์มันเขียนว่า การแบ่งเขตแดนทางทะเลเนี่ย มันจะต้องไปควบคู่กับการที่จะ สำรวจแล้วก็เอาทรัพยากรทางธรรมชาติขึ้นมาใช้
อืม
มันต้องมีการควบคู่กันไป
อืม
แต่ตอนหลังพอมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เริ่มมีนักการเมืองเราพูดว่า
อืม
เรื่องเขตแดนปล่อยไปก่อนแล้วก็เอาทรัพยากรมาก่อนอันนี้มันขัดต่อ
ใช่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 
MOU นะ
นั่นไง
คือถ้าเกิดคุณทำขัดกับ MOU ได้เนี่ยคุณต้องเอา MOU เนี่ยไปตีความศาลรัฐธรรมนูญกัน
อืมอืม
ว่า MOU เนี่ยมันหมายถึงอาจารย์ฟังผมแล้วก็เราสนทนากันสองคนมาเนี่ยอาจารย์คิดว่าเราเสียดินแดนไหมล่ะทางทะเลอ่ะ
เสียสิ
นั่นน่ะสิแล้วมันเปลี่ยนแปลงอาณาเขตประเทศไหม
ไม่ใช่ ไปยกให้เขาเลยนะ
แล้วมันเปลี่ยนแปลงอาณาเขตประเทศไหม
อ่า
มันก็เข้ามาตรา 178
คือทางบกอะโอเค ทางบกมันก็ใช่ไหมยกเว้นไอ้ตรงที่ยังคุยกันไม่ได้ก็ว่ากันไป
ใช่ ครับ ใช่ ครับ
นะต้องไปจิ้มเอา
ครับแต่เอาเฉพาะทะเลก่อนเนี่ย
แต่ถ้าอย่างเงี้ย เออแต่ทะเลนี่เสียชัดเลย
ยังไม่ทัน ได้แบ่งเลยอาจารย์เราเสียแล้วอ่ะ
เพราะถูกเพราะไปตกเพราะไปยอมรับ
ครับ
เส้นของเขาไง
คราวนี้นะครับผู้บัญชาการกองทัพเรือแสดง action ชัดเจนนะเดินทางไปทำการตรวจสอบที่เกาะกูด และยืนยันบอกม็อบนะฮะบอกว่าไม่ต้องมานะครับ ทาง กองทัพและทางทหารเนี่ยจะทำการดูแลเกาะกูดอย่างเต็มรูปแบบ และจะยกระดับในการป้องกันประเทศ นะครับในขณะที่รัฐบาลของอุ๊งอิ๊ง นะครับก็ พยายามกล่าวหาพวกที่เรียกร้อง นะครับเรื่องของเกาะกูด นะครับว่าทำให้มีการปลุกการคลั่งชาติ ขึ้นมาและขู่ที่จะดำเนินคดีนะครับกับบุคคลนะครับที่เข้าไปทำการพูดถึงเกาะกรูดนะครับและอ้างว่าถ้ามีการใส่ร้ายพรรคเพื่อไทยเมื่อไหร่ก็จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีในทันที การเคลื่อนไหวของกองทัพโดยเฉพาะกองทัพเรือ นะครับก็คงเป็นสัญญาณชัดเจนนะครับท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลนะที่ผ่านมาท่านก็นิ่งๆมานานและคราวนี้ก็มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง นะครับเรื่องของเกาะกูด นะฮะที่น่าสนใจซึ่งการเคลื่อนไหวของท่านใหม่เนี่ยนะฮะก็คงจะเป็นสัญญาณอะไรชัดเจนฮะ เรื่องของเกาะกูดนะครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวของท่านใหม่รอบนี้เรื่องของเกาะกูดเนี่ยท่านโพสต์มาแล้ว1รอบ นะครับท่านโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของการขู่ที่จะดำเนินคดีว่าคนรักชาติ และคลั่งชาติสำหรับ ภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แทนที่จะมากล่าวว่าประชาชน ผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับการเดินหน้ายกเลิก MOU 44 นะครับว่าเป็นพวกคลั่งชาตินั้นก็ควรจะสำรวจสำนึกนะครับตั้งคำถามต่อรัฐบาลตัวเองว่ากำลังขายชาติอยู่หรือไม่ การปกป้องบูรณภาพนะครับแห่งแผ่นดิน คือสมบัติของชาตินะครับเป็นหน้าที่ของปวงชนชาวไทย ตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มาตรา 50 ส่วนการปกป้องคนชั่วคนขายชาติ ขายแผ่นดิน โกงชาติโกงแผ่นดินนั้นเป็นหน้าที่ของขี้ข้า ชั่วช้าพอๆ กับนายเลวๆของมันหรือไม่ นะครับ นายนพดลและ พรรคเพื่อไทยอยากจะฟ้องก็ฟ้องประชาชนคนคลั่งชาติ ได้ครับท่านใหม่ก็ท้าทายแบบนี้เลยนะครับ เอาละ นะฮะดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะฮะซึ่งเป็นอดีตประธานรัฐสภาท่านก็ได้โพสต์ข้อความเช่นกันนะฮะ ประมาณว่าเรื่องนี้ได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วนะครับเรื่องของเกาะกูดที่ผ่านมานะครับสวสมชายแถลงการก็มีการโพสต์เช่นกันนะฮะเราเสียพระตะบองศรีจพลเสียมเรียบปาริส นะครับให้กับทางฝั่งฝรั่งเศส เพื่อแลกกับเกาะกูดคืนมาแต่ปรากฏว่าจะมาจู่สถานการณ์แบบนี้ตอนนี้ท่านใหม่ก็ท้าแล้วท้าฟ้องเลย นะครับเรื่องของเกาะกูดยังคงจะเป็นประเด็นต่อไป นะครับรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งก็ยังคงไม่ยกเลิกมาตรา ขอไปฮะก็ยังไม่ยกเลิก นะครับกรณีเรื่องของ MOU 2544 นะครับตอนนี้จึงเป็นประเด็นร้อนนะครับซึ่ง ถึงแม้ว่าจะมีการทำโพลบอกว่าการแจกเงินเป็นเรื่องที่ดีคนชอบสภาวะเศรษฐกิจก็ตกต่ำแต่เรื่องของชาติ เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งฮะและจนถึงขณะนี้ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ออกมาปฏิเสธว่าจะไม่มีการทำ MOU เพิ่มเติม หรือจะไปขุดแหล่งน้ำมันในพื้นที่ใกล้เคียงกับเกาะกูดแต่อย่างใดนั่นก็คงเป็นสัญญาณได้ชัดเจนนะครับ ว่า นโยบายที่เขาแถลงออกมาหลังจากที่ทักษิณชินวัตรได้ไปออกการแสดงวิสัยทัศน์นะที่เนชั่นจัดขึ้นมานั้นคงเป็นคำตอบชัดเจน นะจากนั้นรัฐบาลก็เอามาแถลงเป็นนโยบาย ชัดเจนฮะว่าเขามีนโยบายอย่างไร ในการจะดำเนินเดินไป ในหลักที่เรียกว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้าน ที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดี รักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักค้ำให้ไทยเป็นไทยอย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง